สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขา มาค่ะพี่ขาเรามาดูกันที่องค์แรกนะคะ พี่ขา อันนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ พี่ขาเป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะ พี่ขา พร้อมเลื่อมกรอบเก่าอย่างนี้ค่ะ พี่ขาสภาพสวยๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาสมเด็จเก่าๆสวยๆอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นกิ่งไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาอันนี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนค่ะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้ของไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรค่ะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนค่ะ พี่ขาข้างหลังจะเขียนว่าอย่างนี้ ข้างหลังจะเขียนว่าอย่างนี้ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ พี่ขาไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นกิ่งค่ะ พี่ขากิ่งอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขากิ่งอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะ พี่ขา600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะ เป็นพระกิ่งเก่าๆค่ะ พี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระมเหสวนนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นพระมเหสวนอันนี้หนูก็ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาพระมเหสวนอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อป่านนะคะ พี่ขาเหรียญหลวงพ่อป่านห่วงเชื่อมอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อป่านอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ พี่ขารูปหล่อหลวงพ่อพรหมพร้อมกรอบเริ่มพลาสติกอย่างนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นนางกวักหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขานะคะ พี่ขาอันนี้เป็นนางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขานะคะหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยเริ่มพลาสติกเก่าอย่างนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขาด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะ พี่ขาด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้เป็นสมเด็จไม่ทราบที่ผิวเก่าๆสวยๆอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขานะคะเป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาพระปิดตาไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยอันนี้ขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะอันนี้ขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ขา800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกพร้อมเริ่มกรอบเก่าอย่างนี้นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่สมเด็จเก่าๆอันนี้ไม่ทราบที่หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่นะคะ ปิดตาไม่ทราบที่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะพี่ขาพระปิดตายันยุ่งอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาปิดตายันยุ่งอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญค่ะพี่ขาเหรียญเก่าเขียนว่าวัดหนองกระโดนค่ะพี่ขาไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรค่ะพี่ขารู้ว่าวัดหนองกระโดนค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาเหรียญวัดหนองกระโดนนะคะไม่ทราบหลวงพ่อค่ะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งเก่าๆสวยๆอย่างนี้ไม่ทราบที่ของที่ไหนขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นพระกิ่งเก่าสวยๆนะคะพี่ขาองค์นี้สวยมากเลยค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเบี้ยแก้เก่าๆนะคะพี่ขาเป็นเบี้ยแก้เก่าๆเขย่าค่ะพี่ขาไม่ตันนะคะมีเสียงอยู่ข้างในค่ะพี่ขาไม่ตันค่ะกวงค่ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเบี้ยแก้อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่ขา มันจะออกเขียวๆอ่อนๆนะคะพี่ขาสมเด็จอันนี้จะออกเขียวๆอ่อนๆค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่ขา600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็น พระเทิดขนนกค่ะพี่ขาอันนี้เป็นพระเทิดขนนกนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะพระเทิดขนนกอันนี้หนูขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขา600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาพระเทิดขนนกค่ะ เนี่ยค่ะสวยมากเลยค่ะพี่ขาใครสนใจยังไงก็ติดต่อหรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่เนี่ยค่ะเป็นพระเทิดขนนกนะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาหลวงปู่สุขอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อจีนไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อจีนไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะ รูปหล่อจีนไม่ทราบที่อันนี้หนูขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขา600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะพี่ขาพี่ๆคนในสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ขารูปหล่อจีนไม่ทราบที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็น เขาบอกว่าทำมาจากกระดูกช้าง เป็นสร้อยค่ะพี่เป็นสร้อยเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะพี่ขาเขาบอกว่าทำมาจากกระดูกช้างหนูเองก็ไม่รู้หรอกค่ะพี่หนูถามเจ้าของเก่าเขามาเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าทำมาจากกระดูกช้างนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่800บาทพอค่ะพี่ขาเส้นนี้หนูขอไว้ที่800บาทนะคะพี่ขา800บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นสร้อยคอค่ะสามารถใส่สร้อยใส่พระได้ด้วยนะคะพี่ขานะคะใส่พระตรงนี้ก็ได้ค่ะพี่อันนี้คือเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่800บาทนะคะพี่ขาสร้อยเส้นนี้หนูขอไว้ที่800บาทค่ะพี่ขา800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะส่วนอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมด้ามนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทพอค่ะด้ามนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อโทรกันเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ขานะคะสภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่อันนี้คือสภาพด้านในจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่ขามีดหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทค่ะพี่ขาเข้าป่าพกพาได้สะดวกสบายค่ะพี่ขาสนใจยังไงก็ติดต่อโทรกันเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ขาหนูเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้สวัสดีค่ะ